สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมอาจารย์เพียรนะครับทำแบบนี้นะครับ ท่านจะมีกินมีใช้มีรายได้ไปตลอดชีวิต ไปดูกันเลยครับว่าทำอย่างไร
ทำเกษตรแบบผสมผสาน ท่านจะมีอาหาร มีผักไว้รับประทานตลอดทั้งปี มีผลไม้ตามฤดูกาลให้ท่านรับประทานได้ทั้งปี มีไม้ใช้สอยให้ท่านได้ใช้ฟรีๆ มีเชื้อเพลิงโดยที่ท่านไม่ต้องซื้อแก๊ส มีรายได้จากไม้ใช้สอย ไม้ใช้สอยหนึ่งต้นมีมูลค่าวันละ1 บาท ถ้าท่านมี500ต้นท่านก็จะมีรายได้500 บาทต่อวัน
ทุกท่านครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับสาระดีๆ ผมจะนำสาระดีๆ มาฝากทุกท่านเป็นประจำทางช่องแห่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ